ตำกุ้งสดโตบักใหญ่เลยจ้ะ ก็บ่ใหญ่แฮงดอกจ้ะ โตพอดีกินเนาะจ้ะ ส่ำนี้ ส่วง สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสาน family กินแบบบ้านๆ มื้อนี้สิพามากินตำกุ้งสดจ้ะ ตำกุ้งสดโตบักใหญ่เลยจ้ะ ก็บ่ใหญ่แฮงดอกจ้ะ โตพอดีกินเนาะจ้ะ ส่ำนี้ แซ่บๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักแกล้มของเฮาก็สิมีแต่ผักสลัดเนาะจ้ะ มื้อนี้ผักสลัดแล้วก็มีผักชีมานิดนึงจ้ะ แล้วก็เขือเปราะ เขือเปราะกับเขือม่วงจ้ะ อย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำเผ็ดๆ นัวๆ เลยจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง สู่ผู้สู่คนมาแซ่บๆ นำกันจ้ะ มาๆ จ้ะ ลงมือเลยจ้า โอ้ย คำแรกซดน้ำก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย น้ำลายแตกจ้ะพี่น้องจ้ะ เผ็ดๆ นัวๆ คือเก่าจ้ะ ล้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่เม็ดกระถิน เม็ดกระถินลงไปนำจ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด ตัวกุ้งจ้ะ ตัวกุ้งใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่วงครับ ไปใส่เส้นขนมจีนลงไปนำนะจ๊ะ ตำเผ็ดๆ ป๊าด เส้นขนมจีน เส้นยาวคักพี่น้องจ้ะ เอาจานลงก่อนเนาะจ้ะ ป๊าด โอ้ เส้นยาวแฮง ตัวกุ้งใหญ่ใหญ่ หวานหวาน ตำนัวๆ เผ็ดๆ เลยจ้ะ กินแกล้มกับผักกรอบๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เม็ดพริก ผักชีจ้ะ แพงแพงจ้ะพี่น้องจ้ะ กินหมดฮากเลยเนาะ ห้าล้างแล้วล่ะ เส้นยาวคักจ้ะ โอ้ กระเด็นเข้าตาเขาเนาะ กุ้ง กุ้งของเฮา ตัวใหญ่ๆ เลยมันน่ะ ออนซอนเส้นข้าวปุ้นเพิ่นเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ เขือเปราะ นัวคัก เริ่มแล้วจ้ะ เผ็ดเริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่วง ใส่ผักชีใบเลื่อยนำจ้ะ ผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะ เม็ดพริก พี่น้องเบิ่งเม็ดพริก เริ่มมาแล้ว เผ็ด ความเผ็ด เผ็ดคักจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวสุดท้ายแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูตำกุ้งสดเผ็ดๆเลยเนาะจ้ะ เผ็ดจนตาแดงเลยจ้ะ เบิ่งเด้อ อุ้ย น้ำตาจนสิไหลเนาะจ้ะ เผ็ดคักเผ็ดแน่ ไปแล้วจ้า ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ